แอบพากย์ มังงะ เต็มใจนำเสนอ เทพเซียนสงครามไร้พ่ายแห่งนคร อ่านได้ก่อนใครที่เพจเคล็ดวิชามหาเซียนนะครับ ตอนที่ 78 เอาอย่างนี้ นั่งรถผมเข้าไปผมโทรไปบอกแล้ว เข้าได้แน่นอนครับ อู้ชิง แหมเก๊กจริงๆเลยพระเอกเราเนี่ย ในที่สุดก็หานายเจอ กอด นี่อู้ชิง ทำไมนายไม่บอกฉันตั้งแต่แรก ถ้าไม่ใช่เพราะอู้ชวง ป่านนี้ฉันก็คงยังไม่รู้ว่าเป็นนาย แต่ก็ยังไม่คิดเลยว่า จะได้เจอนายอีกทีที่นี่ เฮ้ คนนั้น ซุยทิงรู้จักด้วยเหรอ ใช่ฉันเอง ฉันกลับมาแล้ว หลายปีมานี้นายไปทำอะไรมา ไปเป็นทหาร ทำภารกิจลับอยู่ที่ชายแดนก็เลยไม่ได้ติดต่อใครเลย จริงสิอูชิง ฉัน เรื่องฉันกับเฉินเจี้ยถิง มันจบแล้วนะไม่มีความสัมพันธ์อะไรต่อกันแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะที่บ้านลำบากมาก คุณพ่อก็คงไม่ต้องใช้วิธีนี้ แต่ว่า ตอนนี้พวกเราก็มีเรื่องกับตระกูลเฉินไปอีกหนึ่งตระกูล ไม่ต้องกลัว ตอนเด็กเธอคอยปกป้องฉันตอนนี้ฉันกลับมาแล้วฉันก็จะคอยปกป้องเธอบ้าง เฮ้ยไอ้คนไม่หล่อ หน้าทุเรศแต่พูดดีนักนะ แกคือพี่ชายของหลงอี้ตานใช่ไหม ต่อกันตอนที่79กันนะครับ กำลังจะไปเที่ยวกันเหรอ เฮ้ยไม่สนใจกูเลย ใช่จ้ะ นานๆจะได้มาคลาย ผ่อนคลายสักทีแต่ดันรถติดขนาดหนัก ได้ยินมาว่าสถานบันเทิงก็ปิดด้วยเหมือนกัน ไหน ฉันคุยอยู่กับแกนะหูหนวกเหรอ เดี๋ยวเครื่องบินจะมารับฉันแล้ว พวกเธอสองคนไปด้วยกันก็ได้ จะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องรถติดน่ะ เอ๊ะ เครื่องบิน หมายถึง นายสั่งให้เครื่องบินมารับเฉพาะว่า รถติดแบบนี้น่ะเหรอ ไม่ได้เหรอ โรคเดิม กำเริบอีกแล้วสินะ ถ้าไม่เห็นแก่ที่นายเป็นพี่ชายของหลงอี้ตาน คนขี้โม้อย่างนายเนี่ย ฉันจะเตะให้คว่ำเลย เรียกเครื่องบินเพราะว่ารถติดเนี่ยโคตรเวอร์เลย สเวถิงไปกันเถอะ ลองเทียบดูแล้วนั่งรถของตาซุ่นบ้ากล้ามเข้าไป ยังดู เป็นไปได้กว่าอีก <laughs> ฮึ่ม เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้บริการครูคนสวยทั้งสอง ผมน่ะไม่เหมือนกับคนบางคนหรอก เรียกเครื่องบินเพราะรถติด พ่อเป็นนายกหรือไง เฮ้ย ถ้าเป็นนายก เรียก เรือดำน้ำดีกว่ามั้ง ต่อกันตอนที่ 80 กันนะครับ อูชิง ขี้เล่นขึ้นเยอะเลยนะ ให้เดินไป กับฉันก็ไม่ติดนะ จะได้เดินไปคุยไปไง ขนาดนี้แล้ว เธอยังแก้ตัวให้มันอีกเหรอเสวียถิง มันดีกว่าฉันตรงไหนฮะ พระเอกไม่ไปครับผม เครื่องบินมาแล้ว ตึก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  โอ้ให้ตาย เมืองนี้ก็มีฮอขับผ่านเป็นประจำ เกี่ยวอะไรกับนายไม่ทราบ มารับพระเอก เก๊กตลอดเวลาเลยพระเอกเนี่ย อ๋อ พี่ใหญ่ เชิญขึ้นได้เลยครับ ฮะ ของจริงงั้นเหรอ มารับมันจริงๆหรือเนี่ย ก็จริงสิวะก็เป็นพระเอกนี่ จบตอนแล้วนะครับ อ่านผิดติดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม กด Subscribe กระดิ่งด้วยนะครับ